สวัสดีค่ะ ตอนตี 2ของวันศุกร์นะจ๊ะ วันนี้จะมารีวิวข้าวหอมมะลิจากห้าง Sainsbury นะคะบ่ได้ค่าคอมมิชชั่นบ่ได้ค่าโปรโมชั่น ค่าโฆษณาให้สินค้า อันนี้สำหรับคนไทยที่อยู่อังกฤษนะคะ คือไปห้าง grocery store เขาอาจจะขาย 8 ปอนด์9ปอนด์ต่อ 5 กิโลนะคะ แต่ที่ห้างของ Sainsbury บ่ได้โฆษณาเด้ออันนี้ช่วยๆคนไทยกันหน่อยคือ 5 ปอนด์50 ต่อ 5 กิโล 1 กระสอบนะจ๊ะ เยอะมากอยากได้ 10 กระสอบคือสั่งไปเลยนะคะ สั่งเยอะๆ เอาให้คุ้มค่าขนส่งของการสั่งซื้อออนไลน์นี่ประมาณ 6 ปอนด์5ปอนด์50 อะไรประมาณนี้นะคะ คือเอาให้คุ้มไปเลยต่อ ค่า delivery นะจ๊ะ ส่งไปเลยเนี่ย สินค้าที่ห้างแบบคนไทยบ่ต้องไปห้าง grocery store นี่ก็มีน้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลา อันนี้สินค้าแผนกของเอเชียนะจ๊ะ แผนกเอเชียก็มีนะจากเมืองไทยเกาหลี พวกจีนก็มีนะจ๊ะ อยู่แผนกนี้หมดนะจ๊ะ คือเอาให้คุ้มค่า delivery ที่ส่งไปบ้านของเฮาเด้อ เอาให้คุ้ม พนักงานของ Sainsbury นะคะได้ 10%และ 15%ส่วนลดจ้ะ มีเยอะนะจ๊ะ เอาให้คุ้มไปเลย คันไปห้างแบบอินเดียพวกนี้เนี่ย พวก grocery เนี่ย น้ำปลานี่ประมาณ2ปอนด์50นะบางห้างนะ อันนี้ที่ห้าง Sainsbury ปอนด์70จ้ะ คือถูกมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีสินค้าเมืองไทยเยอะแยะนะคะ นี่เลย นี่เลยนี่เลย เยอะแยะค่ะที่ห้าง จากไทยแลนด์ จากไทยแลนด์ Thailand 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 from Thailand. Are you from Thailand?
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 <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เขามีมักมี่อัดกระป๋องนะจ๊ะ ไอ้ขนุนต้มแล้วอัดกระป๋องเอามาเฮ็ดซุปเฮ็ดแกงได้สำหรับคนกินเจนะจ๊ะ หรือว่าทำอาหารบ้านเฮาซุปหมักมี่มีเยอะนะคะ สินค้าของแบบจากเมืองไทยนะคะ มีค่ะ มีที่ Sainsbury นะจ๊ะ ส่วนแผนกนี้จะเป็นของอินเดียนะจ๊ะ เครื่องเทศต่างๆนะจ๊ะ แบบเหมือนมันบ้านเฮาเลย เหมือนบ้านเฮาเลยนะจ๊ะ ของอินเดียทั้งนั้นนะจ๊ะ มีเยอะจ้ะ ที่นี่อยากจะแนะนำผู้ใดไปซื้อกะทิกระป๋องนะคะแบบกะทิกระป๋องเมืองไทยนี่ลองแล้วมันไม่แซ่บเหมือนมาจากอินเดีย คือตรา KTC ตัวนี้จะข้นมากหอมมากจากอินเดียเท่านั้น ของเมืองไทยที่แบบกะทิกระป๋องเมืองไทยอันนี้ลองหลายรุ่นแล้วจะบ่แซ่บแล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือแบบรุ่นของจาไมกามาจากจาไมกาก็จะไม่หอม อันนี้ไปซื้อห้างใดกะ ลองหลายรุ่นแล้ว เอาที่อินเดีย KTC เท่านั้นนะจ๊ะ จะหอมมาก อันนี้ไปค่าโปรโมชั่นค่าคอมมิชชั่นของเขานะ คือแนะนำกัน อันไหนดีก็แนะนำกันไปเท่านั้นล่ะค่ะ มุมนี้นะจ๊ะ จะเป็นมุมแฮมและ Hot Dog ที่มาที่นี่ นี่คือ Hot Dog นะจ๊ะ อันนี้มีที่มานี่เพราะว่ามี story เรื่องราวว่าหนุ่ยเคยไปแกล้งเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งชื่อลอล่าหล่อนมาจากประเทศคองโกที่นี่เลยมื้อนึงเนี่ยเคยไปถามหล่อนว่า "Do you know why we call them is hot dog?" ก็เลยถามว่าฮู้บ่เป็นหยังคือเอิ้นว่าเป็น hot dog นางรู้ว่า "I don't know why." เป็นหยังล่ะคือเอิ้นจังซั่นหนุ่ยก็เลยตอบว่า hot ก็แปลว่าร้อน dog ก็แปลว่าหมาคือหมาร้อน มันเฮ็ดจากเนื้อหมาตัวลอล่า มันบอกว่า "Oh my god" ว่าซานที่นี่ก็เลยบอกให้ฟังว่านี่มันเฮ็ดจากเนื้อหมา พอเนื้อหมาเอาไปอุ่นขึ้นมามันก็ hot ใช่ไหมก็ hot dog คือหมามันร้อน ที่จริงบ่แม่นตั้งแต่มื้อนั้นมาหล่อนไม่ซื้ออีกเลย แม้กระทั่งว่าโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนางก็ไม่ซื้อ แต่ที่นี่ทั้งนั้นหนุ่ยก็เคยไปอ่าน มันทำจากเนื้อหมาแบบ history ตอนสมัยสงครามโลกนะคือเกาหลีเนี่ย เกาหลีกับเยอรมันมันรบกันใน Legion of the Second World War พวกโลกอะไรนะสงครามโลกครั้งที่สองเกาหลีกับเยอรมันมันรบกัน แล้วทีนี้มันได้กลิ่นโชยมาใน history นะที่อ่านใน Google เนี่ยเป็นฉบับภาษาอังกฤษ แล้วที่นี่กลิ่นมันโชยมาพวกเยอรมันก็เลยไปสอดส่องแนมว่าไอ้กลิ่นมันมาจากฝั่งตรงข้ามศัตรูตรงข้ามมันเป็นหยังคือกลิ่น ก็เลยไปเห็นพวกทหารนี่มันแร่เนื้อไอ้ fox สุนัขจิ้งจอกแล้วเอาเนื้อไปตากแห้งบนโขดหิน แล้วทีนี้เวลาเขามาทำอาหารมันก็กลิ่นมันหอมมันโชยมานั่นแหละคือที่มาทำว่าเกาหลีถึงกินเนื้อสุนัขนะจ๊ะ อันนี้เรื่องจริง